ส่วนผสมของ ลูกประคบใช้ใบมะขาม เอาความเปรี้ยวของใบมะขาม ทำให้ ผิวพรรณ ชุ่มชื่น
นานนี่ แล้วก็ต้องนั่งจาก
แล้วก็จะมีใบหนาดมี ใบพลับพลึง มีหัวไพร เพื่อบรรเทาอาการอักเสบปวดบวม สำหรับคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
หัวไพรยาสมานแผลด้วย
มี อาการปวดหลังปวดเอวปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูก กำลังตำหัวไพร เพื่อจะทำเป็นส่วนผสมของ ลูกประคบ
ผักเสี้ยนผีค่ะใช้ขับลมในเส้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ใช้ทำลูกประคบ รถหมูไฟซิ่งได้ เขาเสร็จเรียบร้อยก็มีการบูนนะการบูนก็ต้องใช้รองผ้า นิดนึง เพื่อว่า การบูนนี้จะทำให้ ซึมซาบ เข้าผิวหนังเราได้ง่ายให้พาสมุนไพรพวกนี้เข้าไป เพราะฉะนั้นก็ใส่นิดนึงไม่เยอะรองพื้น ก็ครกหนึ่งนี่ก็จะประมาณ 3 ถึง 4 ทัพพีนะ แค่นี้มัน บิดไปมาให้มันแข็ง กลมได้ที่แล้วก็เชือก ซึ่งที่เตรียมไว้ มัด เก็บ มัดเงื่อนตายแล้วก็มีการเก็บผ้า ให้เรียบร้อย สองข้าง เก็บเข้าในเลย เก็บเข้าในให้มิดชิด จะได้ลูกประคบ เอาไว้ประคบคนไข้ <laughs> เวลาเขาเจ็บป่วยมานะคะ ลูกแต่จะใช้เป็นคู่สลับกัน